พระองค์จะไม่ทำการอัศจรรย์เพื่อผู้ที่สงสัยแล้วมาทดลองพระองค์
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สามสิบ มกราคม เราสามารถทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ แปด เมื่อเฮโรดเห็นพระเยซูก็ดีใจมาก เพราะท่านเคยได้ยินถึงพระองค์มานานแล้ว ท่านอยากจะพบพระองค์และหวังที่จะได้เห็นพระองค์ทำหมายสำคัญบ้าง
ตอนที่ปีลาตไม่สามารถหาความผิดของพระเยซูได้ เขาส่งพระองค์กลับไปให้กษัตริย์ของชาวยิว ก็คือเฮโรด ซึ่งเฮโรดก็ดีใจมาก เพราะเขาต้องการเห็นพระเยซูทำหมายสำคัญการอัศจรรย์มานานแล้ว คำถามที่เขาถามพระเยซูได้แสดงความปรารถนานี้ออกมาอย่างชัดเจน แต่พระเยซูก็ไม่ได้ตรัสหรือทำอะไรตอบ การอัศจรรย์เป็นวิธีเดียวที่พระเจ้าจะทำให้ความต้องการของผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยความเชื่อเป็นจริง บางครั้งพระองค์แสดงความสามารถเกินธรรมชาติของพระองค์ออกมา เพื่อทำให้ความเชื่อของประชาชนก่อเกิดขึ้น ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ด แต่พระองค์จะไม่ทำการอัศจรรย์เพื่อผู้ที่สงสัยแล้วมาทดลองพระองค์ และไม่มีความปรารถนาต่อพระองค์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบสอง การอัศจรรย์เป็นการแทรกแซงกฎของธรรมชาติแบบเหนือธรรมชาติด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า การหายโรคเกิดขึ้นภายในขอบเขตของกฎทางธรรมชาติ แต่การอัศจรรย์ไม่มีขีดจำกัด คนที่มีไข้ขึ้นสูง รับการอธิษฐานเผื่อ และเขาก็เริ่มอาการดีขึ้น เป็นประสบการณ์การหายโรค พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงด้วยวิธีการทางธรรมชาติ แต่การติดเชื้อไวรัส หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะหายไปจากร่างกาย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสามสิบเก้า จากนั้นกระบวนการการเยียวยาตามธรรมชาติที่พระเจ้าใส่ไว้ให้ในมนุษย์ก็เริ่มทำงาน แต่ก็มีการอัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในทันทีทันใด เหมือนกับตอนที่พระองค์ทรงถูกต้องใบหูของนายทหาร และใบหูของเขาก็เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อห้าสิบเอ็ด นั่นคือการอัศจรรย์ อาจจะเป็นการเยียวยารักษาด้วยก็ได้ แต่เป็นการเยียวยาแบบอัศจรรย์ การเลี้ยงอาหารคน ห้าพัน คน ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ การเดินบนน้ำ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบห้า ย้ายเรือและคนในเรือไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลในทันที ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ หก ข้อ ยี่สิบเอ็ด สิ่งเหล่านี้คือการอัศจรรย์ และคุณที่อยู่ในพระคริสต์ ก็สามารถทำเช่นนั้นได้ด้วย ตอนนี้คุณมีสิทธิอำนาจอย่างเต็มขนาดในพระนามของพระเยซู นั่นหมายความว่าอะไรที่พระเยซูทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน ตราบใดที่หัวใจของคุณอยู่ในที่ที่ถูกต้อง และคุณปรารถนาการอัศจรรย์ เพื่อที่จะสำแดงพระเยซูแก่ใครสักคน คุณไม่ควรจะละอายที่จะใช้ความเชื่อเพื่อใครสักคน
การอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน เพราะตอนนี้คุณมีสิทธิอำนาจอย่างเต็มขนาดในพระนามของพระเยซู
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าลูกสามารถทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ได้ เพราะลูกมีสิทธิอำนาจของพระเยซู ขอให้ลูกตระหนักถึงในสิทธิอำนาจนี้ และใช้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน